การถ่ายภาพเป็นศิลปะที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์ ความสามารถทางเทคนิค และความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนในการมองเห็นสิ่งต่างๆ ผ่านเลนส์กล้อง นักถ่ายภาพไม่เพียงแต่จับภาพวัตถุหรือเหตุการณ์เท่านั้น แต่ยังสามารถเล่าเรื่องราวและสร้างความรู้สึกผ่านภาพถ่ายได้อย่างมีศิลปะและความหมาย การเริ่มต้นเป็นนักถ่ายภาพต้องการความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการถ่ายภาพ และอุปกรณ์ที่ใช้ รวมถึงความเข้าใจในการจัดการภาพและการสร้างผลงานที่น่าสนใจ นี่คือขั้นตอนบางอย่างที่จะช่วยคุณเริ่มต้นเป็นนักถ่ายภาพได้ 1. ทำความเข้าใจกับพื้นฐานการถ่ายภาพ รู้จักกับกล้องและอุปกรณ์ เริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจกับกล้องและอุปกรณ์ต่างๆ เช่น เลนส์ แฟลช ขาตั้งกล้อง และอุปกรณ์เสริมอื่นๆ เรียนรู้การตั้งค่ากล้อง ทำความเข้าใจกับการตั้งค่ากล้อง เช่น ISO รูรับแสง ความเร็วชัตเตอร์ และโหมดการถ่ายภาพต่างๆ 2. ฝึกฝนทักษะการถ่ายภาพ ฝึกถ่ายภาพในสภาพแวดล้อมต่างๆ ลองถ่ายภาพในสถานที่และสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย เช่นภาพถ่ายกลางวัน กลางคืน ภาพถ่ายในที่ร่ม และภาพถ่ายกลางแจ้ง ทดลองถ่ายภาพในหลายประเภท ฝึกถ่ายภาพในหลายประเภท เช่นภาพถ่ายพอร์เทรต ภาพถ่ายทิวทัศน์ ภาพถ่ายมาไคร ภาพถ่ายสินค้า และภาพถ่ายสตรีท 3. ศึกษาและวิเคราะห์ภาพถ่ายของผู้อื่น ศึกษาแนวทางการถ่ายภาพของนักถ่ายภาพที่คุณชื่นชอบ วิเคราะห์และเรียนรู้จากผลงานของพวกเขา ดูว่าพวกเขาใช้การจัดแสง การจัดองค์ประกอบ และการเลือกมุมกล้องอย่างไร เข้าร่วมชุมชนออนไลน์หรือกลุ่มถ่ายภาพ แชร์ผลงานและรับคำแนะนำจากคนอื่นๆ เพื่อพัฒนาทักษะของคุณ 4. เรียนรู้การแก้ไขและปรับปรุงภาพ ใช้โปรแกรมแก้ไขภาพ เช่น Photoshop หรือเรียนรู้การแก้ไขภาพพื้นฐาน เช่นการปรับแสง สี และคอนทราสต์ การจัดการและการจัดเก็บภาพ รู้จักวิธีการจัดการและจัดเก็บภาพอย่างมีประสิทธิภาพ เช่นการจัดเก็บไฟล์ภาพในโฟลเดอร์ที่มีระบบ 5. สร้างพอร์ตโฟลิโอ รวบรวมผลงานที่ดีที่สุดของคุณ เลือกภาพที่แสดงถึงทักษะและสไตล์ของคุณ สร้างเว็บไซต์หรือบล็อก เพื่อแสดงผลงานและเพื่อให้ลูกค้า หรือผู้ที่สนใจสามารถดูผลงานของคุณได้ 6. หาโอกาสและประสบการณ์ รับงานถ่ายภาพ เริ่มต้นด้วยการรับงานถ่ายภาพเล็กๆ เช่นงานปาร์ตี้ งานอีเวนต์ หรือการถ่ายภาพสินค้า เข้าร่วมเวิร์กช็อปหรือการอบรมการถ่ายภาพ เพื่อเรียนรู้เทคนิคและแนวคิดใหม่ๆ จากนักถ่ายภาพมืออาชีพ 7. สร้างเครือข่ายและโปรโมตตนเอง ใช้สื่อสังคมออนไลน์ เช่น Instagram Facebook และ Pinterest เพื่อโปรโมทผลงานของคุณ และเชื่อมต่อกับนักถ่ายภาพและลูกค้าคนอื่นๆ เข้าร่วมกลุ่มและกิจกรรมการถ่ายภาพ เพื่อสร้างเครือข่ายและเรียนรู้จากผู้อื่น 8. พัฒนาสไตล์และเอกลักษณ์ของตัวเอง ค้นหาสไตล์ที่คุณชื่นชอบ ทดลองและพัฒนาสไตล์การถ่ายภาพของคุณเอง สร้างความเป็นเอกลักษณ์ พยายามสร้างผลงานที่มีความเป็นเอกลักษณ์และสะท้อนถึงตัวคุณ การเริ่มต้นเป็นนักถ่ายภาพต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่หากคุณมีความตั้งใจและความหลงใหล คุณจะสามารถพัฒนาทักษะและสร้างผลงานที่น่าประทับใจได้อย่างแน่นอน